ปุ๊บแบบนี้ได้นะครับ ส่องตอนกลางวันนะครับส่องตอนกลางวัน นี่นะครับตอนกลางวันเป็น สามารถปรับกล้อง Night Vision BNV20 กล้อง Night Vision BNV20 ส่อง2ตา นะครับกล้อง Night Vision BNG กล้องส่องทางไกล BNG นี่ ดู ที่มืด หมุนแค่หมุนให้มันชัดขึ้นนะครับ ซูมออก นี่นะครับ สวัสดีครับแล้วก็มาดู Product ตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็นกล้องส่องทางไกล ดิจิตอลมองกลางคืนนะครับ กล้อง Night Vision นะครับชื่อ BNV นะครับ MiLESEEY ตัวนี้กล่องจะใหญ่อยู่สามารถถ่ายภาพได้อัดวิดีโอได้ เก็บรูปได้ซูมได้นะครับมองกลางคืนได้นะครับลักษณะตัวกล่องก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับสเปคก็จะบอกว่าซูมได้5เท่าถึง8เท่านะครับตัวนี้วิดีโอ 7,200 720นะครับตัวนี้กล่องส่องไกลได้300เมตรถึง200เมตรนะครับแบตเตอรี่เป็น123A นะครับ16823A นะครับตัวกล่องก็ใหญ่ประมาณนี้นะครับเปิดมาสามารถต่อ USB ต่อคอมได้นะครับเปิดมาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเปิดมาปุ๊บกล่อง ใหญ่มันจะใหญ่ประมาณนี้นะครับตัวนี้จะแถมอะไรบ้างนะครับ จะแถมคู่มือนะครับเปิดมานะครับ เปิดมาปุ๊บ นี่นะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับกล่องจะใหญ่ประมาณนี้ใบรับประกันนะครับ เปิดมานะครับอุปกรณ์มีอะไรบ้างตัวกล้องนะครับตัวกล้อง ลักษณะประมาณนี้นะครับตรงนี้ช่องใส่แบตตรงนี้ไฟฉายอินฟราเรดสองระดับนะครับตัวกล้องนะครับ แถมคู่มือนะครับคู่มือ สายสะพายสำหรับ ตรงนี้สายสำหรับห้อยคอนะครับเป็นสายสำหรับห้อยคอ สายสะพายกระเป๋านะครับ สายสะพายกระเป๋าตรงนี้จะมีที่ใส่ห้อยกระเป๋าอยู่นะครับห้อยกระเป๋าสองฟาก สำหรับสะพายกระเป๋านะครับ ตัวนี้ก็จะมีสาย Data นะครับสาย Data ตัวนี้สาย USB Data ตรงนี้คุณสามารถแกะ ดูได้นะครับตรงนี้สามารถใส่ MMC card นะครับ Memory card นะครับ Memory card เนี่ย ใส่ Memory card ได้นะครับ นี่ Memory card นะครับใส่ Memory ได้ ใส่สาย Data เพื่อโหลดข้อมูลเข้ากับคอมนะครับเพื่อโหลดข้อมูลเข้าคอมผ้าเช็ดนะครับ ผ้าเช็ด ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเสียบสาย Data ตรงนี้นะครับเพื่อเสียบเข้ากับคอมเพื่อเอาโหลดข้อมูลเข้ากับคอมนะครับตรงนี้ การใช้งานเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับการใช้งานคุณมันจะมีปุ่มซูมนะครับซูมเข้าซูมออกนะครับปรับโฟกัสสายตานะครับปรับโฟกัสกล้องนะครับนี่เปิดอินฟราเรดนะครับนี่เปิดว่า จะใช้กล้อง จะอ่านวิดีโอหรือบันทึกวิดีโอนะครับนี่ปุ่มเปิดครับกด 5 วินะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปิดมาแล้วนะครับเปิดมาแล้วปุ๊บ การตั้งฟังก์ชันเมนูก็เนี่ยนะครับ มันจะเป็นฟังก์ชันตรงนี้สามารถเปลี่ยนโลโก้เป็นแบบ2ทั่วไปได้นะครับ 2ทั่วไปได้เรามาดูว่ามันจะเป็นยังไงเวลาเปิดเมนู กดตัวนี้ปุ่มนี้นะครับเมนู เราจะดูปุ๊บใช่ไหมครับกดค้างไว้นะครับปุ๊บแล้วกดปุ่มนี้นะครับโอเคปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นการตั้งช่องนะครับ เราก็เลื่อนลงมาว่าเราจะปรับยังไงเอายังไงนะครับ นะครับ พอสมมุติว่าผมจะเปลี่ยนเป็นโหมดเกมผมว่ากดปุ่มนี้ปุ๊บกดนี่นะครับโหมดเกม ไม่มีฟังก์ชันเลยก็ได้ไม่มีฟังก์ชันกดปุ๊บ การออก นี่นะครับ โอเค แล้วการออกปุ๊บนะครับ กดค้างไว้นะครับนี่คุณก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันดูวิธีการใช้งานกันนะครับตัวนี้ ตัวกล้องนะครับแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็น ตัวแบบนี้นะครับเปิดมาแบตเตอรี่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้หมุนกล้องไปนะครับหมุนลงมานะครับ หมุนปุ๊บแบตเตอรี่ก็จะเป็นก้อนลักษณะแบบนี้นะครับตัวแบตเตอรี่นี่จะเป็น16 1865มาที่เมนูกดปุ่มนี้นะครับปุ๊บ กดค้างไว้คุณก็จะเห็น จุดด้านข้างนี้ใช่ไหมครับคุณกดปุ่มนี้ไปอีกทีปุ๊บ เลื่อนมาผมเปลี่ยนเป็นโหมดจอเกมดีกว่านะครับผมก็กดปุ๊บ เป็นโหมดเกม นะครับ นี่ โหมดเกมกดปุ๊บปุ๊บนะครับ โอเคเรียบร้อยคุณก็กดค้างตัวนี้ไว้ให้เมนูมันหายเนี่ย โหมดคุณดูโหมดมันจะเป็นลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับคล้ายโหมดเกมนะครับ โอเคก็ใส่ที่ท่านดูคุณสามารถปรับภาพได้นะครับปรับภาพปรับความละเอียดของภาพได้นะครับ ปรับความละเอียดของภาพได้ตรงนี้ปรับไซส์ภาพว่าเป็น1เมก เท่าไหร่ยังไงนะครับ นี่ เนี่ยคุณสามารถปรับได้นะครับ เลื่อนลงมาปรับความสว่าง ปรับวันที่ ปรับเสียงว่าจะให้เสียงมียังไงนะครับ โอเค ก็สาธิตประมาณนี้ สวัสดีครับ เราก็มาดูกล้อง ส่องทางไกล มองกลางคืนนะครับ ชื่อBNV นะครับ ตัวนี้คุณสามารถส่องทางไกลได้ส่องใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับส่องไกลตอนคืนเนี่ยจะเห็นได้สูงสุด 300 เมตรถึง 400 เมตรนะครับ โดยตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องเนี่ยสามารถส่องไกลได้ระยะประมาณนี้นะครับ แต่เวลามองกลางวันเนี่ยสามารถมองได้ไกลมากนะครับเวลาส่องเนี่ยคุณสามารถส่องได้นะครับส่องได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ บันทึกภาพได้อัดวิดีโอได้นะครับ <coughs> ส่งภาพเข้าคอมพิวเตอร์ได้นะครับเวลาส่องคุณก็สามารถส่องนี้นะครับเวลาเปิดมาปุ๊บนะครับ ตัวนี้จะเป็นจุดโฟกัสหมุน ตัวซูมได้ถึง 8 เท่านะครับ ซูม 5 เท่าถึง 8 เท่านะครับ ตัวนี้ เปิดมา 10 วินะครับ นับ1ถึง10นะครับ เปิดมาปุ๊บคุณสามารถส่องมาปุ๊บแบบนี้ได้นะครับ ส่องตอนกลางวันนะครับส่องตอนกลางวัน นี่นะครับตอนกลางวันเป็นอย่างนี้สามารถปรับได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบบนี้ นี่ ครับ ส่องมาแบบนี้นะครับ นี่ การจับมันจะมีหูสะพายนะครับหิ้วสะพายคุณสามารถสะพายคล้องได้ตามที่แถมตามอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ ก็การใช้งานไม่ยากนะครับ การใช้งานไม่ยากนะครับ โอเคครับ ก็ใส่ที่ท่านดู เดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพกันครับ ทางไกลระยะมองกลางคืนนะครับ BNV 20กล้อง Night Vision BNV 20กล้อง Night Vision BNV 20 สอง 2 ตา BNV 20 เราสามารถ มองกลางวันได้นะครับ คุณมาดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนี่นะครับ มองกลางวันคุณสามารถซูมได้กดซูม นี่นะครับ ปรับโฟกัสตรงนี้ปรับโฟกัสนะครับ ปรับโฟกัสสายตา ว่าหมุนแค่หมุนให้มันชัดขึ้นนะครับ ซูมออก นี่นะครับ มันมีระดับบอกระดับลูกน้ำว่ากล้องเอียงกี่องศาเอียงศาดูด้านข้างด้านข้างนะครับสองข้างนะครับ อัดวิดีโอได้ถ่ายรูปได้นะครับอัดวิดีโอ กดปุ๊บอัดวิดีโอนะครับโอเคเดี๋ยวมาก็สาธิตให้ท่านดูประมาณนี้นะครับ NG นะครับตัวนี้เราจะส่องในที่มืดนะครับ กดมาเปิดนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เปิดมานะครับ เปิดมาปุ๊บมาเป็นลักษณะอย่างนี้รอก่อนนะครับ เป็นอย่างนี้ตอนนี้เราไม่เห็นอะไรเลยนะครับเราเห็นแค่ แสงไฟ นะครับ เราเห็นแค่แสงไฟ มาเปิดแสงปุ๊บ กดตัวนี้นะครับเพื่อเปิดอินฟราเรดหน้ากล้องนะครับ นี่คุณเห็นไหมอินฟราเรดหน้ากล้อง มันจะเป็นแสงสีแดงนะครับ มาดูกันนะครับนี่ เห็นไหมไก่นะครับไก่ นี่พื้นที่มืด ไก่ นี่นะครับ ไก่ เปิดความเข้มข้นแสงเพิ่มอีก ครับ นี่ หลอดมันจะตรงนี้มันจะส่องไกลขึ้นนะครับส่องไกลขึ้น ซูมคุณสามารถซูมได้นะครับ สามารถซูมได้ นี่ซูม นี่ นี่นะครับนี่ ปรับโฟกัสแสง นี่ปิด นี่นะครับเปิด นี่ แสงเฟลชเห็นไหม เห็นไหม มันคุณไม่เห็นนะครับ ส่องมา นี่นะครับ โอเค ก็สาธิตให้ท่านดูประมาณนี้ ซูมออกนะครับซูมออก นี่ ตัวนี้จะมีระดับบอกระดับน้ำนะครับบอกระดับน้ำ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เป็นฟังก์ชันของ ตัวเกมนะครับ เดี๋ยวว่ามันจะส่องไกลประมาณแค่ไหนนะครับ ดูกัน นี่นะครับกล้อง Night Vision BNG กล้องส่องทางไกล BNG นี่ ดูพื้นที่มืด นี่นะครับ โอเค นะครับโอเค ฟังก์ชันนะครับเปลี่ยนฟังก์ชันของเรามากดปุ่มนี้ปุ๊บ คุณเห็นใช่ไหมครับกดค้างปุ๊บ แล้วกด enter นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เปลี่ยนโหมดนะครับกดปุ๊บเป็นโหมด Pro นะครับปุ๊บ โอเคเราเปลี่ยนเป็นโหมด Pro เรากดออกนะครับ กดออก กล้องส่องทางไกล เวลากลางคืนนะครับ BNV มาดูกัน ว่าเป็นไง พื้นที่มืด ซูมได้ นี่นะครับ ดู ในพื้นที่มืดนะครับของตัวกล้อง BNV เนี่ยนะครับ มาดูกันนะครับ เป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ พื้นที่มืด นะครับ นี่ จุดนี้ คุณดูนะ คุณไม่เห็นใช่ไหมครับ เรามาดู นี่นะครับ ซูม นะครับออกซูมออก นี่นะครับ เรามาดูอีกฟากหนึ่ง พื้นที่มืดนะครับ นี่ เห็นไหม นะครับ ดู นะครับ ไม่เห็นใช่ไหม นี่ครับ นี่ นี่ นะครับ ถ้าคุณดูใกล้ๆนะครับคุณก็จะเห็นท้องนานะครับ ท้องนา นี่ เห็นไหมไม่เห็นนะครับ โอเคก็สาธิตท่านดูประมาณนี้นะครับ เราจะทดสอบกล้อง BNV นะครับระยะไกลประมาณ 300 เมตรนะครับเรามาดูกันว่าเป็นไงนะครับ ตัวนี้ นะครับ นี่ คุณเห็นไหม พื้นที่ประมาณ300 เมตรได้นะครับ ตัวนี้ นี่ เห็นสุนัขไหมคุณไม่เห็นใช่ไหมครับไม่เห็นคุณเห็นสุนัขเมื่อกี้นะครับ นี่เห็นไหม เห็นนะครับ สุนัข นี่ ดู นะครับ นี่ นี่นะครับซูม ตัวนี้มีบอกระยะด้วยนะครับ ซูม8 เท่านะครับ นี่ เห็นนะครับ ซูมออก นี่นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนโหมดเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนโหมดว่าเป็นยังไงอันนี้เป็นสำหรับกล้องวัดระยะนะครับ ชี้จุดนะครับ โอเค มาดูกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ่ายรูปได้อัดวิดีโอได้นะครับตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ กล้อง Night Vision BNV ส่อง ซูม มองกลางคืนนะครับ มืด ซูม